ปฏิบัติ คอร์สประจำวันที่สิบสองถึงวันที่สิบเจ็ดนะ ถือว่าพวกเราได้มีโอกาสได้มา เป็นเหตุปัจจัยได้เจอกันนะถือว่าคอร์สนี้ที่อาตมาบอกไปแล้วว่า มันคอร์สจัดไว้สำหรับกลุ่มอาสากลุ่มที่ตั้งใจปฏิบัติดึงเข้ามาสู่กัน ให้เราโชคดีตั้งแต่วันแรกๆที่ อาตมามาเจอพวกเราแล้วบอกว่าพวกเราโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ เพราะตัวมนุษย์เองเป็นภพภูมิที่พร้อมจะบรรลุธรรมพร้อมที่จะเห็นความจริง แต่ถ้าเราอยู่สูงกว่าเป็นเทวดาเนี่ยเราก็มีแต่เสพบุญเก่า ที่เราทำไว้ในโลกมนุษย์นี่แหละเราต้องไปเสพ ตราบใดที่เรายังไม่เห็นความจริง ก็ต้องมีตัวบุคคลที่ไปยึดในบุญ เราไปรับบุญกุศลที่เราทำเอาไว้ ไม่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วมีแต่เสพ หรือว่ารับผลบุญเท่านั้น เหมือนอุปมาเหมือนคนแก่ที่รอ นอนรออย่างเดียวให้ลูกมาป้อน ให้ลูกเงินเดือนมาให้ ส่วนในพวกที่อยู่ต่ำกว่าก็เหมือนรับ สิ่งที่ตัวเองทำไม่ดีมาก็เหมือนต้องรับลงโทษอยู่ในคุก อยู่ติดคุกติดตารางขึ้นในศาล วันๆก็วุ่นในเรื่องรับโทษรับกรรมอย่างนี้ ไม่มีเวลากระจิตกระใจที่จะเป็นอิสระในการที่มาปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะ ในโลกมนุษย์เป็นภพภูมิที่เหมาะสมที่สุด ตกลงว่าเราจะไปข้างล่างหรือจะข้างบน หรือว่าจะเบื่อการเกิดแล้ว พอเบื่อการเกิดแล้วทีนี้พยายามมาสร้างเหตุที่มันไม่เกิดอีก มันไม่ขึ้นกับชีวิตของเรานะบางคน รู้แล้วว่าโอ๊ยไม่อยากเกิดแล้ว แต่ก็ยังไปพยายามไปทำ ไปทำเหตุให้มันเกิดอยู่เรื่อย มันก็ยังไม่พ้นนะ ดังนั้นวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นเหตุปัจจัยที่เราได้เกิดมาเป็นภพภูมิมนุษย์ เรามีชีวิตถึงวันนี้นะ บางทีการเดินทางแต่ละครั้งบางทีเจออุบัติเหตุรถชนตาย คนที่เขาพยายามไปสร้างบุญ ก้าววัดก้าววานั่งรถตู้ไปนั่งรถทัวร์ไปรถทัวร์ มีข่าวประจำว่ารถทัวร์คว่ำ ตายกัน แต่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมคนไปสร้างบุญสร้างกุศลทำไมรถคว่ำชีวิตไม่แน่นอน การประกอบอาชีพทำมาหากินแต่ละครั้งก็เจอ เสี่ยงที่จะเป็นอันตรายโดยเฉพาะ อาตมาฟังข่าวที่กรุงเทพเดี๋ยวนั่งรถไปเดี๋ยวก็สร้าง รถไฟฟ้าบางทีก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้หล่นเข้ามา ขับรถไปดีๆไปจอดไว้เฉยก็มีก้อนหินก้อนปูนหล่นลงมาทับ แล้วก็หาคนรับผิดชอบก็ตามเรื่องไปไม่รู้ว่าจะรับผิดชอบกันแค่ไหน ในแต่ละวันชีวิตที่ผ่านมาจะรอดมาแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละปีก็ไม่ใช่ง่ายจากอุบัติเหตุบ้าง จากโรคภัยไข้เจ็บบ้างตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นได้เยอะ ตอนนี้ พี เอ็ม ก็มากขึ้น ไม่รู้จะเป็นมะเร็งปอดมะเร็งลมหายใจกันวันไหนเราก็ไม่รู้นะ ดังนั้นเรามีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ยังเป็นร่างกายที่ปกติก็ถือว่าโชคดี เรายังเรายังโชคดีที่เกิดในยุคที่มีพระพุทธเจ้าอยู่มีคำสอนพระเจ้าอยู่ ถ้าเกิดในบางที่ที่เป็นถิ่นฐานที่ไม่มี ไม่มีพระศาสนาไม่มีพระเจ้าอยู่เราก็คงไป เชื่อตามความเชื่อที่มีอยู่ในที่นั้นๆนะ บางคนที่เกิดใน บางที่ก็ต้องมีความเชื่อแบบของเขาไป แต่ว่าเราโชคดีที่เราได้เกิดในเมืองพุทธ ได้ยินได้ฟังความจริงที่ท่านพยายามมาแสดงความจริงให้เราเห็น ทีนี้อยู่ที่พวกตัวเราเองทีนี้เราจะพยายามศึกษาคำสอนพระเจ้าและพยายามปฏิบัติให้เข้าถึง จนเข้าถึงความบริสุทธิ์ บรรลุความเป็นอิสระ อย่างที่ว่าได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่บุญบารมี แล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละท่านนะ อาตมาก็ถือว่าพยายามมาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะไม่ใช่คนเก่งกาจอะไร เพียงแต่มีโอกาสได้มาศึกษาคำสอนพระเจ้า ผ่านประสบการณ์การปฏิบัติมาบ้าง ก็พยายามเอาความที่ตัวเองผ่านประสบการณ์มา มาถ่ายทอดเหมือนเป็นเพื่อนร่วมเดินทางนะ เพื่อจุดประสงค์อยากให้พวกเราเข้าใจเรื่องนี้แหละ ที่อาตมาบอกไปแล้วว่าคนส่วนใหญ่ที่สนใจธรรมะจริงๆก็มีชัดๆจริงๆก็มีอยู่สามประเภท ประเภทที่ผ่านชีวิตมายาวนานแล้วก็เห็นความไม่เป็นสาระของชีวิตก็มีอยู่แค่นี้วนเวียนทำแต่เรื่องเดิมๆทำมาหากินหาเงินหาทอง ตื่นขึ้นมาก็ไปรถติด แล้วก็เสร็จแล้วไปกินอาหาร กินอาหารก็ไปทำงาน ทำงานก็มีคู่ มีคู่อยู่ด้วยกันก็ มีความสุขบ้างบ้างทุกข์บ้างทะเลาะกันบ้างตามเรื่อง แล้วก็กลับมาบ้านมานอน อาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็หลับก็วนอยู่แค่นี้เสร็จแล้วก็ตายลงไป เห็นว่าชีวิตไม่ค่อยมีสาระอะไรความสุขก็อยู่แค่นี้ สุขบ้างทุกข์บ้างไปตามเรื่อง เพราะเราใช้ชีวิตตามระบบของวิญญาณ ตามประสบการณ์เดิม ก็ถูกหลอกด้วยสัญญาเก่า ว่าอย่างนี้อร่อยอันนั้นอร่อยไม่ตรงตามความเป็นจริงสักที ชีวิตก็เลยเหนื่อย วันหนึ่งเห็นความจริงขึ้นมาก็เบื่อ ว่าชีวิตไม่มีสาระอะไรมีแต่มายาหลอกลวง ก็แสวงหาความจริง ถ้าเจอก็โชคดีไป ประเภทที่สองต้องเจออะไรหนักๆมากระแทกเจอธุรกิจล้มละลายเจอแฟนทิ้ง เจอเจ้านายด่า หรือว่าเจอสูญเสียคนที่เรารักที่สุดไปกระทบกระทั่งแรงๆเนี่ย ถ้าไม่ฆ่าตัวตายเป็นโรคซึมเศร้าซะก่อนก็แสวงหาธรรมะสู่การหลุดพ้นนะ เบื่อการเกิดแล้ว ประเภทที่สามต้องเจอกับตัวเอง ไม่เจอคนนอกมากระทบ แต่เจอตัวเองตัวเองเป็นโรคร้ายเนี่ย เป็นมะเร็งเป็นเบาหวานเป็นโรคร้ายที่ตัวเองจะต้องตายอยู่ไม่กี่วัน หรือว่ามีคนบอกว่าเราจะอยู่ได้แค่สิบวันเนี่ย สิบวันนี้เราจะไปทำอะไรเนี่ย จะมาปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์หรือว่า จะไปหาเงินหาทองไปเสพให้มันเต็มที่แล้วจะได้ตายไปก็แล้วแต่ละคน ประสบการณ์สั่งสมมาไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นคนที่สนใจธรรมะจริงๆจะมีอยู่แค่สามประเภทนี้ใหญ่ๆทีนี้โยงใยมาถึงเรื่องอาณาที่เห็นเป็นรูปธรรมชัด ทำไมพระเจ้าจึงวางหลักไว้ตั้งแต่ไปเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรม ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปมันจะหลงในกาย จะไปติดอยู่เรื่องกิน เรื่องเที่ยว ถ้าเป็นผู้ชายก็ดื่มเหล้าเขาไม่มีสบายใจก็ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ หนักๆก็ยาเสพติดถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปช้อปปิ้งนั่งดูซีรีส์นั่งดูหนังฟังเพลง หรือไม่ก็ไปหาหมอดู แต่ว่าคนเหล่านี้ก็มีแต่การไปแต่งตัวแต่งตัวคือคนเหล่านี้ยังติดกายอยู่นะ ไปสนใจแต่เรื่องร่างกาย มันมันไปหาแต่เรื่องกินเรื่องเอาใจเรื่องร่างกาย เพราะคิดว่าตัวเองยังสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ได้ ไอ้วิญญาณเหล่านี้มันก็เลยไปเกาะอยู่แค่ขันธ์ห้าชัดเจนก็คือความรู้สึก ไปติดอยู่แค่ความรู้สึก ไปติดอยู่แค่ความทรงจำ ในอดีตในอนาคตที่มันถูกหลอกอยู่เรื่อยแล้วก็อยู่แค่ความคิดไปสนใจในเรื่องร่างกายมาก ท่านก็เลยพยายามให้สนใจเรื่องร่างกายไปศึกษากายให้จนกว่าจะเห็นกายว่าไม่ใช่เรา แต่คนส่วนใหญ่จะคิดว่ากายเป็นเราเราสามารถสั่งร่างกายได้สั่งความคิดได้ความรู้สึกต่างๆเป็นเรา ก็เลยจะสนองให้เต็มที่ แต่วันหนึ่งที่เราปฏิบัติไปปฏิบัติมาเราเห็นความจริงว่ากายไม่ใช่เรา โดยเฉพาะธรรมดาถ้าคนไม่ปฏิบัติถ้าเป็นชาวบ้านก็ต้องรอให้แก่ก่อน พอแก่แล้วนี่มันกินไม่อร่อยแล้วฟันก็ไม่ค่อยดีขาก็ไม่ค่อยดี ทีนี้คนแก่จะมาสนใจความรู้สึกแล้วนะทีนี้ จะมาติดที่ความรู้สึกพอกินอะไรไม่อร่อยคนบางคนไปสังเกตเถอะ พอกินอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยรอให้ลูกหลานหรือคนรู้ใจมาอยู่ข้าง ติดความรู้สึกแล้วไม่ใช่ติดเรื่องร่างกายเพราะร่างกายมันสนองไม่ได้เหมือนเดิมมันจะเดินจะเหินจะกินไม่อร่อยเหมือนเดิม ฟันก็เริ่มโยกแล้วฟันก็เริ่มปวดแล้ว ร่างกายก็ปวดแข้งปวดขาเสพได้ไม่เต็มที่แต่จะมาติดที่ความรู้สึก เขาจะใช้ความรู้สึกเป็นหลัก ถ้ามีลูกหลานมายืนมีคนรู้ใจมาอยู่ข้างกินข้าวอร่อยนะ ดังนั้นถ้าลูกหลานคนไหนรู้จักคนแก่ๆมีเงินมากๆจะมาถูกหลอกด้วยความรู้สึกมาเอาใจ คุณยายคุณย่ามาเอาใจอาม่าอากง พอเห็นถูกใจสักหน่อยยอมควักเงินให้นะ อาตมาเลยเห็นเห็นพี่สาวนี่เป็นหลงในหลาน เป็นหลงในความรู้สึกถ้าหลานมาทำถูกใจซื้อของให้เอาใจทุกอย่าง พอเขาซื้อความรู้สึก แต่ก่อนไปซื้อพวกนี้ด้วยกายเอาใจกาย พากายไปกินอาหารพากายไปเที่ยว ทีนี้พอร่างกายมันเริ่มไม่ไหวแล้ว มันไม่อร่อยเหมือนเดิมมันไปเสพตามใจไม่ได้มันรู้สึกว่ากายไม่ใช่เราละ แต่ยังวางไม่ได้นะแต่มีความรู้สึกเลยว่ากายมันมันบังคับบัญชาไม่ได้แล้ว ก็เลยมาติดความรู้สึก ทีนี้ถ้าใครเอาใจดีๆมีความรู้สึกอยู่ใกล้แล้วมีความสุขหลานๆบางคนมาหลอก มาเยี่ยมกินอาหารได้ยอมจ่ายตังค์ให้ ซื้อความรู้สึกเขาเรียกว่าซื้อความรู้สึกมาติดความรู้สึก แต่วันหนึ่งที่ความรู้สึกมันเริ่มดับแล้ว มันจะมีแต่ความเบื่อความเซ็งอะไรต่างๆพวกนี้ มันจะเข้ามาที่จิตแล้วทีนี้ วันๆจะมีแต่จิตที่อารมณ์มีคนมาสนองจิตใจได้หรือเปล่า ถ้าคนไหนที่ ฝึกด้านจิตใจไว้ก็ยังมีจิตใจที่มีอารมณ์ที่เป็นกุศลขึ้นมาแทรกเรื่อยๆแต่คนไหนที่ไม่ฝึกด้านจิตใจเอาไว้เลยวันๆจะมีแต่เรื่องเบื่อ เรื่องเซ็งเรื่องเหงาเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลเรื่องคิดมากคิดไม่หยุดสเปสปะไม่เป็นระบบ นี่คนที่ไม่เคยฝึกอารมณ์ด้านจิตใจออกมาเนี่ย พออายุมากๆขึ้นทีนี้ด้านจิตใจมันจะโผล่ขึ้นมาชัด บางคนแม้แต่เรื่องอารมณ์กามก็มีแก่มาแล้วแต่ว่าอยู่ๆความรู้สึกทางกามยังเล่นงาน ความปฏิฆะหงุดหงิดรุนแรงก็ยังมี ทีนี้จิตใจมันสนองไม่ได้ทันทีทีนี้พอร่างกายมันอ่อนกำลังแล้วความรู้สึกก็สนองได้ไม่เต็มที่ มันจะเหมือนเหลืออยู่ที่จิตทีนี้จิตก็จะโผล่มาชัดความเคยชินเคยคุ้น จะโผล่มาว่าเป็นคนติดเรื่องอะไรอยู่ บางคนติดเรื่องการทำงานต้องอยู่ต้องทำงานอยู่เฉยๆไม่ได้ อาตมาเห็นแม่เนี่ยขนาดแก่ๆแล้วเนี่ยเคยปลูกผักเคยทำงานมาตลอดชีวิต วันหนึ่งมันไปไม่ได้ พอไปสนองสิ่งที่เราทำไม่ได้มันเคยชินต้องไปทำอย่างนั้นต้องไปทำอย่างนี้ ต้องทำงานตลอดต้องมีคนคุยด้วยต้องมีกินอร่อย พอมันเสพไม่ได้ทีนี้ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอยากตาย มันจะถูกผลักดันด้วยตัวตัณหาเนี่ย สมัยก่อนมันผลักดันด้วยกามตัณหาสนองความกินความอยาก เราก็มีคนยกย่องว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ พอยกให้ยกย่องเป็นภวตัณหาอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ พอทีนี้สนองความเป็นนั่นเป็นนี่ไม่ได้มันอยากตายไม่อยากอยู่แล้วเป็นวิภวตัณหาไม่อยากชีวิตอยู่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว อยากตายทุกวันแต่ตายไม่ได้ถ้าฆ่าตัวตายก็บาปอีก มีเลยเลยมีชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็น ดังนั้นจิตใจถ้าฝึกไม่ดีจริงมันจะปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยไปหมดแต่ละวัน ปรุงแต่งไปเรื่องบุญบ้างปรุงแต่งไปเรื่องบาปบ้างปรุงแต่งมาเรื่องสงบบ้างมีแต่เรื่องการปรุงแต่ง ถ้าฝึกจิตไม่ดีมัน วนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะ ฉะนั้นเรามีโอกาสที่ เราเริ่มอายุมากขึ้นที่เราเห็นแต่ละคนที่ อยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วผ่านชีวิตมายาวนานแล้ว ร่างกายที่เราเคยดูแลเอาใจใส่ก็เริ่ม ไม่เหมือนเดิมแล้วนะทีนี้เราเน้นเรื่องความรู้สึก ไปติดในความรู้สึก กินอาหารถ้าไม่มีคนมานั่งคุยด้วยรสชาติไม่ค่อยอร่อยแล้วลิ้นก็ชาแล้ว ทีนี้เราจะสนใจความรู้สึกทางจิตขึ้นมาทีนี้ เวลานั่งกินข้าวนี่ต้องมีคนรู้ใจมานั่งเป็นเพื่อน ถ้าไม่มีคนรู้ใจกินข้าวไม่ลง เราจะสนใจอารมณ์เป็นหลักแล้วทีนี้ อารมณ์ทางจิต ดังนั้นพระเจ้าจึงวางไว้ดีนะอาณาไว้ดีนะต้องวางกายให้ได้พอวางกายได้จะไม่ติดความรู้สึกอีกต้องวางจนเห็นความรู้สึกว่า ความรู้สึกไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันเป็นแค่ความรู้สึกโดยธรรมชาติแต่คนไปหลงมันน่าดูเลยนะ จนกว่าจะเรียนรู้จะเห็นคนบางคนเนี่ยพอเริ่มอายุมากขึ้นกินไม่อร่อยแล้ว พอกินไม่อร่อยทีนี้ก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่มันติดความรู้สึกแล้ว เป็นหลงเวทนา ถ้าเราไม่เห็นความจริงว่าเวทนาก็เป็นแค่ความรู้สึกไม่ใช่เรานะ พอเห็นตัวนี้มาติดความสงบอีก อยากได้แต่จิตใจที่มันโปร่งๆโล่งๆเบาๆไม่มีแต่ความสงบมีแต่ความสุข ก็มาติดจิตอีกคิดว่าจิตเป็นเราอีก เราก็ต้องเข้ามาเรียนรู้จิตจนเห็นความจริงว่าจิตก็ไม่ใช่เรานะจิตมันมีเหตุให้เกิดมันก็เกิด แต่มันเข้าไปสู่ภายในมากๆก็อยากได้แต่ความสงบอยากได้แต่ความเบา อยากได้แต่ความโล่งโปร่งเบาสบายก็เลยไปคิดว่าชีวิตเราไม่มีทุกข์นะ จริงๆมันไปติดที่จิตมันคิดว่าจิตมันอยากได้ความสงบอยากได้ความสบาย แต่มันไม่เห็นมันไม่เห็นความจริงว่าจิตไม่ใช่เรานะ มันยังคิดว่าจิตเป็นเราอยู่ ย้อนย้อนเข้ามาจนกระทั่งอานาปานสติเห็นหมดจิตตัวนี้ว่าจิตไม่ใช่เรา ถ้าวางตัวนี้ได้จะไปเจอตัวสภาวะธรรม ไปคิดสภาวะธรรมอีกนะ เราน่าจะบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว ถ้าใครเอ่ยใครเคยอ่านตำรามาเอาตำรามาเทียบแล้ว คนที่ละสังโยชน์สามได้สักยะทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้เป็นโสดาบัน เฮ้เราก็มีศีลห้าบริสุทธิ์แล้วนะ เราก็ละสังโยชน์ได้แล้วนะสักยะทิฏฐิเราก็ละได้ วิจิกิจฉาก็น่าจะละได้แล้วสีลัพพตปรามาสน่าจะละได้แล้วเราน่าจะเป็นโสดาบันแล้วแหละ ก็ไปติดตัวสภาวะธรรมอีก เราน่าจะเป็นโสดาบันแล้ว ละกามราคะปฏิฆะไม่ค่อยมีแล้วนะ เราน่าจะเป็นสกทาคามีแล้วเราน่าจะเป็นอนาคามีแล้ว เราน่าจะเป็นอรหันต์แล้วก็มีเราไปเทียบเคียงมันจะเป็นอะไรได้ เลยไปติดตัวสภาวะธรรมขนาดวางจิตได้แล้วนะเห็นจิตไม่ใช่เรามันยังมาติดตัวสภาวะธรรมอีกนะ ฉะนั้นถ้าไม่มีการปฏิบัติเอาจริงมาจัง เห็นด้วยอานาปานสติแบบรอบด้านจริงจิตใจมันจะขาวรอบได้ยังไงเนาะพวกเราลองคิดดูสิ คิดเอาไม่ได้นะ ถ้ามีการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจะไปฝันเลย แค่วางกายนี่ก็เหนื่อยเกือบตายแล้วจะมาวางความรู้สึกอีก จะมาวางตัวจิตอีกเห็นจิตไม่ใช่เราอีก พอวางจิตได้ไม่เจอตัวสภาวะธรรมอีกนะ มีแต่ความปลื้มปีติมีแต่ความสงบมีแต่ความรู้สดชื่นแจ่มใสมีแต่ความ ความปฏิบัติตัวสติชัดนี่เมื่อวานเราเล่าเรื่องวิปัสสนูปกิจให้ฟัง เห็นแต่ตัวสติชัดก็ไปหลงสติเป็นเราเข้าไปอีก มันมีแต่ความสม่ำเสมอมีแต่เข้าเสียงเข้าท่าเลย วิปัสสนูปกิจพวกเราไปสังเกตดีๆมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น มีแต่เรื่องดีๆไม่มีเรื่องไม่ดีเลยนะมีแต่เรื่องดีๆเป็นอะไรอารมณ์ที่ดีๆทั้งนั้นเลย เป็นอารมณ์ที่เป็นกุศลนั่นเลยมันเลยทำให้เราหลงได้ไม่แต่สิ่งที่ดีไปติดสภาวะธรรมอีกใช่ไหม เข้าถึงธรรมความจริงไม่ได้เขาจึงใช้คำว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะ มันอยู่ใต้ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันอยู่ใต้กฎธรรมชาติธรรมดามันต้องคืนธรรมชาติทั้งหมดจริงๆเลยนะ แม้แต่เราไปยึดตัวสภาวะธรรมยังไม่ได้นะถ้าเป็นธรรมะแท้ๆต้องคืนสู่ธรรมชาติล้วนๆเลย ถึงจะเป็นธรรมชาติจริงๆเลยนะใช่ไหม นั้นถ้าไม่มีการปฏิบัติจริงๆเป็นแค่อ่านหนังสือแล้วคิดออกไม่มีทางที่ไปเจอพวกนี้เลยนะ อาตมาเลยว่าถือว่าพอที่เป็น พอที่เป็นเหตุปัจจัยที่มีโอกาสได้มาเจอกับพวกเรา ที่ตั้งใจปฏิบัติมา ด้วยกันหลายคนปฏิบัติมาหลายที่ แล้วเราจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ นะ เราจะต้องมีโอกาสได้ถ้าเขาเห็นความจริงมากๆเราจะมีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนได้เยอะเป็นอาสาต่อ แต่ถ้าตัวเองยังไม่เข้าถึงเนี่ยมันจะติดแหงนะ ต่างคนต่างมีประสบการณ์มาแล้วก็ต่างคนต่างมีความรู้มาไม่เหมือนกันอ่านคัมภีร์เล่มเดียวกัน แต่ตัวถ้าใช้ตัววิญญาณในการรู้เนี่ย มันจะดึงเอาประสบการณ์มา เราเห็นอย่างนี้ เห็นอันเดียวกันนั่นแหละแต่มันไม่เหมือนกันแล้วแต่จะใช้ภาษา แต่ตัวสภาวะธรรมตัวที่มันเข้าถึงจริงมันไม่มีภาษาไม่มีบัญญัติเลย มันเข้าถึงแล้วมันก็คือมันดับแล้วมันจบแล้ว มันเป็นอิสระแล้วทำไมต้องมาเถียงกันเนี่ย แต่ถ้ามาเถียงมันด้วยภาษาด้วยวิญญาณที่ไปเจออีกนะประสบการณ์ มันก็ไม่ใช่ความจริง ทะเลาะกันด้วยตัววิญญาณแล้วเอาประสบการณ์ความรู้สึกมาทะเลาะกันเอาสัญญามาทะเลาะกันเอาสังขารมาทะเลาะกันก็ไม่ใช่มันวางไม่ได้ อาตมาบอกว่าเลย เลยใช้ภาษาบอกว่าภาษามันไปไม่ถึงนะเช่นบางคนบอกว่า แม่บางคนบอกว่ารักลูก รักลูกจนสุดหัวใจ นี่เป็นภาษานะบางคนมีเป็นเคยเป็นแม่มาเลยบอกว่ารักลูกจนสุดหัวใจ สุดหัวใจเนี่ยลองอธิบายด้วยภาษาเลย แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ถ้าใช้บัญญัติและภาษาเนี่ยมันจะอธิบายยังไงว่าสุดหัวใจรักลูกสุดหัวใจ รักลูกจนใจจะขาด มันใช้ภาษาที่อธิบายตรงนี้ไม่ได้นะเป็นภาษาบัญญัติที่มนุษย์บัญญัติขึ้นมา อาตมาไปเจอคู่ชีวิตคู่หนึ่งสามีภรรยา ผู้ชายไปขับมอเตอร์ไซค์ชนตาย เมียเนี่ยจะโดดเข้าเมรุเข้ากองไฟกับสามีด้วยเพราะรักสามีจนใจจะขาด อาตมาไปงานศพร้องลั่นเนี่ยมีลูกติดอยู่ บอกว่าใจจะขาดกับสามีอยากจะโดดเข้ากองไฟเข้าเมรุกับสามีด้วย อาตมาบอกเดี๋ยวมันก็เป็นอนิจจัง ตอนที่บีบคั้นด้วยตอนนั้นอยากตายกับสามีด้วยเพราะว่าสามีโดนรถชนตายใจจะขาด มันบอกบอกไม่ถูกด้วยถูกภาษาหรอกถูกตัวสภาวะที่มันเดินเข้ามาแล้วปรุงแต่ง ยึดถือว่าเป็นสามีเรา ใจจะขาดด้วย จากนั้นไม่นานมันอยู่ใต้ความเป็นอนิจจังอยู่ไปอยู่มาก็เบื่อเอออยู่ใต้อยู่ไปอยู่มามันก็ลืมไง พอลืมมาก็มาหลงรักคนใหม่ อาตมาเลยว่าไอ้ตอนนี้มันจะโดดเข้ากองไฟหายไปไหนแล้ว ไปได้คนใหม่ละ ก็ลืมคนเก่า ไหนบอกว่ารักจนใจจะขาดนะ ไอ้รักจนใจจะขาดภาษาตอนนี้มันเกิดสภาวะตอนนั้นหายไปไหนแล้ว มันลืมแล้วมันได้คนใหม่แล้วมันไปหลงใหม่ ไปปรุงแต่งใหม่ก็ไปเจอคนใหม่เนี่ยเนี่ยคือลักษณะของ กระแสของชีวิตที่มัน ถ้าไม่เห็นความจริงมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่มันบีบคั้นมันจะมากๆจากนั้นมามันก็หลงมันก็ลืมใหม่ มันก็ไปเกิดภพภูมิใหม่ต่อ เนี่ยการอาศัยวิญญาณที่มันเข้าไปซ่องเสพที่ใหม่ละ การเกิดเรื่อยๆมันจะเกิดอย่างนี้เรื่อยๆคนธรรมดาทั่วไปจะไม่เห็นกระบวนการที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างนี้ ถ้าไปใช้ภาษาก็หลงไปในอย่างเงี้ย เข้าไปเรื่อยๆนะอยากให้เราเข้าใจเรื่องพวกนี้นะ ถ้าเราไม่เห็นแจ้งไม่เห็นความจริงพวกนี้เราก็จะหลงติดอยู่แค่ บางอย่างที่มันวนไปวนมาให้เกิดภพชาติอยู่เรื่อยๆถ้าเราไม่รู้แจ้งขึ้นมาก็ก็จะหลงไหลกับสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าคนไหนจะหลุดพ้นแล้วเจอวิมุตติ อาตมาก็เลยพยายามมาเล่าให้เราฟังว่ามันรู้อยู่สามอย่าง ถ้ารู้ด้วยวิญญาณมันจะไหล ไหลไปด้วยอารมณ์แบบเนี้ย ถ้ารักอย่างที่บอกเนี่ยพอไปเจอสามีตายแฟนตายก็โอ้ใจจะขาดวิญญาณก็เข้าไปซ่องเสพ ก็เข้าไปหลงในตัวตรงนั้น ว่าสามีเป็นของเรา วิญญาณก็ไปซ่องเสพแล้วไปเกิดที่ตรงนั้นไม่นานก็เหตุปัจจัยเปลี่ยนแล้ววิญญาณก็เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณ ถ้าใช้การรู้ด้วยวิญญาณมันจะไหลเข้าไปในอารมณ์ ใจจะขาด แต่ถ้ารู้ด้วยสติมันจะรู้จักหยุด มันจะรู้จักเบรกมันจะรู้จักรั้งไว้บ้าง มีสติว่าอ๋อเขาตายแล้วเป็นตามเหตุปัจจัยของเขาแล้ว ยังมันมันยังมีเวลาเบรกอยู่ รู้เหมือนกันเขารู้ว่ารู้ด้วยสติ สติจะคอยเบรกอารมณ์ไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ปฏิบัติจนถึงเห็นด้วยปัญญาเห็นความจริงแล้วว่ากายก็ไม่ใช่เราความรู้สึกก็ไม่ใช่เราจิตก็ไม่ใช่เราตัวสภาวะธรรมต่างๆก็ไม่ใช่เรา มันยึดถืออะไรไม่ได้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น เป็นไปสิ่งไหนที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยก็เป็นสังขตะ สิ่งไหนไม่ขึ้นกับเหตุปัจจัยก็เป็นอสังขตะก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นไม่ใช่เป็นเราสักแห่ง เห็นอย่างนี้จะหลุดเลย เขาเรียกว่ารู้รู้แล้วหลุด เพราะรู้ด้วยปัญญารู้ด้วยวิปัสสนาจริงๆนะไม่ใช่ถูกด้วยอารมณ์หลอกไม่ใช่ถูกด้วยสติหลอก แม้แต่ตัวสติเป็นสิ่งที่ดี ทำให้อารมณ์ดีๆมันยังหลอกได้เลยนะ ทำไงพวกเราจะปฏิบัติไปจนถึงรู้ด้วยแบบนี้ลำดับเริ่มขึ้นไปนะ สมัยก่อนก็ปฏิบัติทั่วรอบทั่วแรกๆพวกเรารู้รู้ด้วยวิญญาณก็รู้เรื่องไหล รู้เรื่องรู้แล้วก็ผลัก ไหลไปตามอารมณ์มันก็ผลักอารมณ์ ท่านจึงใช้คำว่า ไม่ไม่ผลักไสและไม่ได้ตาม แต่คนที่ใช้ที่ใช้วิญญาณปฏิบัติ ก็จะไหลไปตามอารมณ์แล้วก็ผลักไสอารมณ์ แต่ถ้าเรามีสติมากั้นไว้บ้างก็จะรั้งอารมณ์ไว้บ้างแต่รู้ด้วยสตินะ มันยังมีการหยุดได้บ้างไม่ไหลไปตามอารมณ์แต่ก็ใช้สติไปเรื่อยใช้สติไปเรื่อย ก็ยังเป็นแค่สติยังรู้แล้วก็แค่หยุด แต่ยังไม่หลุดนะ แต่ถ้ามีปัญญาเห็นความจริงขึ้นมา มันจะหลุดจากวงจรทั้งหมด วางกายได้วางความรู้สึกได้วางจิตได้วางสภาวธรรมได้ทั้งหมด พอถึงตัววิมุตติแล้ว เนี่ยหลุดแล้วเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เขาเป็นแล้วไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็นแล้วนะ เนี่ยคือสิ่งที่พยายามบอกพวกเราที่ มีโอกาสได้เจอกันนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้เจอกัน ใครจะเข้าใจแค่ไหนไม่เป็นไร แล้วแต่ อินทรีย์ภาวนาของแต่ละท่านนะ อาตมาถือว่ามีโอกาสได้มาเจอก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ส่วนจะได้แค่ไหนไม่สามารถบังคับใครต่อใครได้ เป็นกรรมของสัตว์ไปเป็นอินทรีย์ภาวนาของแต่ละท่านที่ทำเหตุปัจจัยมา ถ้าพร้อมเมื่อไหร่มันก็บรรลุเองแหละถ้าไม่พร้อมก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าคนไหนที่ยังทำด้วยวิญญาณอยู่ก็ปรุงแต่งไปเรื่อยๆไหลไปตามอารมณ์มีอะไรมากระทบก็ไหลไปเรื่อย ปรุงแต่งไปทำงานให้เยอะไป ก็ต้องมาวนเวียนมามาเสพบุญไปพอตายไปก็ไปรับ รับส่วนบุญเอาแล้วกันบุญเราเยอะอยู่แล้วแหละ เราสร้างบุญสร้างกุศลกันเยอะอยู่แล้วอาตมาเชื่อว่าพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่บุญเยอะอยู่แล้วแหละ แต่จะมาฝึกสติให้มัน ให้มันได้หยุดอารมณ์ไว้บ้างก็ยังอีกเรื่องหนึ่งต้องมีสติไว้บ้างแต่ทำใจให้หลุดเนี่ย มันยังไม่รู้นะว่าใครจะหลุดได้แค่ไหน เรามีหน้าที่มาทำหน้าที่บอกแค่นี้แหละแต่ใครจะเป็นไปตามเหตุปัจจัยของแต่ละท่านรู้ไม่ได้นะ นี่แหละเช้านี้ก็ให้กำลังใจมาเพื่อให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้น เพื่อไม่ให้พวกเรามานั่งแต่ละวันก็มานั่งเคลิ้ม นั่งเคลิ้มนั่งซึมนั่งหลับนั่งคิดนั่งปรุงแต่งบางคนมานั่งมีแต่บอกจริตนิสัยไปแล้วเมื่อวาน คนไหนโมหะจริตก็จะมานั่งหลับทุกวัน คนไหนเป็นพวก พวกคิดมาก พวกที่จิตจริตก็มีแต่มานั่งคิดนั่งปรุงแต่งไปเรื่อย แต่ถ้าพวกไหนพวกเป็นพวกตัณหาจริตก็จะมานั่งหลับนั่งซึมนั่งเคลิ้ม แต่ถ้าเป็นทิฏฐิจริตก็จะมานั่งคิดปรุงแต่งไปเรื่อยไม่หลับนะแต่มีแต่นั่งคิดนั่งปรุงแต่ง ปรุงแต่งทั้งดีและไม่ดีปรุงแต่งสุขทุกข์ด้วย ก็อย่าไปหลงในตัวนี้เพราะไม่เห็นความจริง อยากให้พวกเราเห็นความจริงรู้หลุดกันสักทีเถอะนะ เผื่อมีโอกาสได้เห็นปัจจัยได้ เข้าใจเรื่องพวกนี้เราจะได้หลุดกันอุตส่าห์เสียสละกันมาบางคนไม่มีคู่แล้ว มาเป็นโสดแล้วตั้งใจจะเป็นนักปฏิบัติ ตั้งใจมาภาวนาให้มันหลุดพ้น แต่ถ้าทำเหตุไม่ถูกมันก็ไม่หลุดนะ เป็นเหตุปัจจัยที่เรามีโอกาสได้มาเจอกันก็บอกอย่างนี้แหละนะให้กับพวกเราได้เพิ่มเติมขึ้นมา เอาละเช้านี้ก็ ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มไปวันเล็กวันละหน่อยนะ พวกเราได้มีโอกาสนั่งปฏิบัติไปจนกว่าจะหมดเวลาของเรานะ